สวัสดีครับผมเสาร์วันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ครับ กับบรรยากาศ แปลงผักพายหน่อยของเขาหรือผักก้านจองครับผักก้านจองผักกันบวน มาเก็บผักให้เพิ่นครับ เพิ่นสั่งมันกำลังแตกออกกันบ่เก็บกันยาวถิ่มซื่อๆแล้วก็ มีศัตรู <laughs> พืชมาหากัดกินยอดกินอย่างมันครับก็ลองเอามาเก็บ
โอ้ยยุงแม่ลูกเบิ่งยุงเนี่ยยุงหลายหลาย
ยุงก็หลายครับเพราะมันติดกับทงนา เด็กหน่อย ออกมานำเด็กหน่อย
มันที่ตกน้ำ
มันจะตกน้ำถูกครับในโลก
นะคะ
ถูกครับ <laughs> น้องออมสุขครับผมอยู่กับ ออมสุข Family ของเขาครับเสาร์วันที่ 8 ออกมาเก็บผักเก็บอย่างเป็นผักซีน้ำกำลังพ่วมสิเกิดจะทั้งคน ครับ
บุคคล
เดี๋ยวแม่ยกขึ้นในเบิ้งเนี่ย คือนี่ครับ กำลังยาวครับว่าเขาบ่ได้เก็บ2 มือเด้อเนาะ
2-3 มื้อ
สิอุ้มอย่างลูก
ยุงกัดแล้วลูกยุงกัด
ลุกขึ้นลุกขึ้น นี่ครับบรรยากาศ แปลงผักก้านจองนี่ครับห้อยถือกัดกินใบศัตรู ผักเขา เป็นพวกแมงหากินยามคืนนะครับ
คิดว่าเป็นหนอนเพราะว่าขี้มัน
ขอบักหอย
ครับ
โอ้มันกัดกินใบมันบ่จะได้แต่ว่ามันเป็นหนอน
เฮ็ดกำละ5 บาทครับบ่ได้เฮ็ดแพงหรอกครับ <laughs> พอได้แลกเปลี่ยน
บักหอยอยู่ไสแบบว่าโดดโยนมาแม่บ่เห็นแหม
น้ำปูน้ำปลาไปอย่างนั้นครับ หา ใส่ในครัวเรือนครับที่สำคัญก็คือ อย่าเฮ็ดก่อหนี้ก่อสินไปนะครับครับ เป็นการ ใช้ชีวิต นั่นเด้โน่นนั่นแต่ละต้นข้างหน้าพุ่น
นี่นะโอ้ยบ่เอาหรอกใบบักหอย นี่แม่อ้ายมันเป็นเชื้อรานี่
เออครับ
ที่เฮ็ดจังได๋กับมันวะ
พวกเป็นแมงอันนั้นมันมาไข่ใส่ว่าเป็นเชื้อรามันสิตกน้ำมันสิตกน้ำ
เจ๊เลย
เอาบักหอยใส่บักหอย พูนไปถิ่มน้องสาวมาพี่มาพี่เดี๋ยวพูนถิ่มน้องสาวพูนไปไปไป ไปเลย
1 2 3
1 2 3มาลูกมา
10
มาพี่มาพี่มาหาพ่อมาหาพ่อมาเลย พาเด็กหน่อยเอาบักหอยมาปล่อย ลงสาน้ำกันครับ มีปลานิ่นปลาอย่างบักหอยกันหลายอยู่นี่ กับกระท่อมหน่อยของเขาเอาถิ่มลงไปเลยลูก1 2 3ถิ่มลงไปในน้ำปุ่นน่ะ เอาถิ่มลงน้ำแล้ว วาย กับบรรยากาศกับ ทองไห้ทองนากับกระท่อมหน่อยของเขาครับกับออมสุข Family มันสิตกน้ำเนี่ยลงไปพุ่น อันนี้ต้นจานนี่ ก้นในต้นจานแดงมาปลูกครับต้นน้อยๆบันนี้ก็มา หาจานเหลือง มาทาบกิ่งเมืองปีนี้จะได้เห็นดอกจานบานบ่ ไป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 หาแม่พุ่น ยางลูกยาง อันนี้เป็นต้นบักกระท้อนครับนี่ ปลูกวางต้นฝนวางหัน อันนี้ก็พวกแค่นา อันนี้ก็ไผ่กิมซุงนะครับของ แน่นอัดยัดเลยในพื้นที่จำกัดของเฮาครับ อันนี้ต้นบักมี่ครับนี่ข้างล่างนี่อย่าไปเอาออกลูกอย่าไปเฮ็ดไม้ออก ไปย่าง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  อันนี้ก็น่าจะต้นบักลำไยบัวจาก ที่แม่เราปลูกกันนี่ อันนี้ผักติ้วครับนี่ นี่ต้นผักติ้ว บักฮุงบักพริก บักซีดา ครับอันนี้ก็แค่หน้าครับ ก็ปฐมน้อยหมอแองดินครับบรรยากาศ อีสานบ้านเฮา อันนี้ก็เป็น ลงสีหน่อยครับ ผักพายเฮา ผักกันจอง นี่ก็ต้นบักพริกนะครับปลูกปลาพริกปลาอย่างไว้ เราจะได้ ไล่ขาสมุนอยู่เนี่ยมันยางมาเหยียบผักอันนี้ก็เป็นแปลงผักครับ ผักกาดผักซีครับผักซีกำลังแพงช่วงนี้ เพราะว่าซีจีนหรือว่าซีลาวบ้านเฮาเนาะน้ำก็ยังเต็มคลองอยู่ นี่ปลาขามเทศต้นนี้ตัดออกเพราะว่ามันเป็นปลูกเม็ดแล้วมันใหญ่โพดมันบ่งามครับเดี๋ยวสิ หาพันธุ์มาติดตาต่อ ครับ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา เขาลมหมดแล้วเขาแช่น้ำมาแล้ว ลมก็ลมมาแล้วลมหนาวไวๆมาแล้ว ปิดประตูข้างหลังมันออกข้างหน้ายังมาก็ได้นายเลย นี่เมียเราสิเอาขี้หมูไปใส่อหย่าง ใส่ต้นกล้วยเตี๋ย เมียเรา นี่โพดปุ๋ยมันก็เบียงออก อันนี้เป็นคอกหมูเก่าครับกลายเป็น คอก ปุ๋ยหมักเขาแล้ว ปุ๋ยเขาก็อยู่พี่แหล้วครับอันนี้ไม่ต้องขี่หมูทั้งนั้นเลย ครับคอกปุ๋ยหมักเขา อ๋อนี่แม่แหกกันบ่เนี่ย นี่เราแหกออกมาแล้ววันศุกร์บางหันครับเขาเริ่มแก่เราจะน้อยก็สิได้ลงเกี่ยวแล้วนี่จะน้อย สิเกี่ยวเองตัวลักษณะนี้ครับ พ่อกระเทินพด นั่นได้เกี่ยวเอง น้องออมสุข คุรูผมเอิ้นคุรู นี่ต้นบักนาวครับ อันนี้บักนาวเอ้ยนี่บักกูดบ่แม่นติฮะ บักส้มติต้นนี้บักส้มอันนี้บักนาวไอ้ บักนาวไร่เมล็ดปะนาวซื้อเพิ่นมาปลูกหั่น
3 ปีได้กินหน่วยนึง
<laughs>
บอส
จักละเด้อ
อันนี้บักสมดิ
ต้นบักส้มบ่นั่น อันนี้กับ คลองน้ำเฮาครับ ปีนี้จะเก็บน้ำได้หลายขึ้นแต่ว่าได้ยางเสียยางตะลิงพังไปหลายหลาย
บ่ยังสิหมดอด
หมูอดอดบ่ยังหรอกลูกเอ้ย
ต่างหมดอด
อุ้ยจะไปทางนั้นลูก
อย่าไปเฮ็ดทั้งนั้นลูกอย่าไปเฮ็ด
มาทางนี้มาทางนี้โอ้ยมึงเอา เดี๋ยวเห็น
อย่าไปจับลูกอย่าไปจับมัน
มาลูกมา
ออกมาออกมาเร็วออกมา
มันน้ำ
อันนี้ต้นกระเจี๊ยบเป็นบ่นี่ เป็นต้นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบต้นกล้วยครับปลูกไว้ทุกอย่างล่ะปลูกไว้ทุกอย่าง
มาออกมา
ว่าเด็กอยู่ได้กิน
โอ้ยนั่นอย่าไปตีเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อย่าไปเฮ็ดจังซั่นออกมาออกมา ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะฝากไว้
น้ำใสเลยเนาะ
ทักทายครับทักทายพี่น้อง
ว่าลูกปลาอีหยังงำเนี่ย
ใช่
ก็ปลาตะเพียนตัวเอาปล่อยนี่ของนี่ปล่อยปลาหมอเทศหรอวะแม่นบ่ฮึ
โอ้ยมันก็ไปหากันเบิดนั่นแหละ
แม่นครับเพราะน้ำลวงหากันปลาตะเพียนก็ปล่อย ปลาหมอ ซีพีก็ปล่อย ปลานิลก็ปล่อยครับอยู่ในคลองรอบน้าเนี่ยนะ เบิ่งว่า เมื่อนี้มามันสิปันใดอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไปกองไผ่เด้อ อันนี้สิพาเบิ่ง ขามเทศครับอันนี้ทาบกิ่งเอาครับเบิ่งความใหญ่มันนี่ห้อยทาบ อันนี้ห้อยผมทาบมาเป็นใส่มะขามเทศพันธุ์ใหญ่ ครับ จากต้นขั้วนี่ต้นเข้ามันนี่เป็นไอ้ มะขามเทศใส่เม็ดปลูกอันนั้นคือกันนะครับ ก็ไปครับกับบรรยากาศ เขาพวมสีแก่พวมสีเหลืองบางหมองเพิ่นก็เกี่ยวไปแล้วครับ แต่ของเขายังบ่ทันเกี่ยวครับ ก็ฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆนะครับกับออมสุข Family ขอบคุณทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันไหมครับ